เฮ้ยสวัสดีพวกพวก การเลือกตั้งครั้งนี้แกว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมว่า abisith เวชชาชีวะ น่าจะเข้าวินนะ เพราะช่วงนี้กระแสเขามาแรงจริงๆ ไม่ว่าจะภาคใต้ภาคไหน ดูการเลือกตั้งสนามเล็ก เขาน่าจะได้นะ เดี๋ยวก่อนทำไม
เอ้าลืมไปฉันผู้หญิงนี่นะ ฮ่าฮ่าฮ่าเอาใหม่ ฉันว่านะ น่าจะเป็นจากชักพรรคเพื่อไทย ในส่วนอีฉันฉันเชียร์ yingluck ค่ะ เห็นไหมดิฉันใส่เสื้อสีแดงมาเนี่ย ยิ่ง
คุณผู้หญิง ผมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ คงจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะคุณผู้หญิง ขอกลับไปทบทวนใหม่
ผมคังคกตู่ประท้วงครับท่านประธาน เขากล่าวหาอย่างนั้นไม่ได้ อย่างนี้ต้องเผา เผาอย่างเดียวครับท่านประธาน เผา อ้าว ถ้ามึงเผาอย่างนี้กูก็หนีสิเว้ยหนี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 